ที่ 6 นะคะคือ preposition ถ้าน้องๆรู้จักคำนี้เนาะคำว่า position ที่แปลว่าตำแหน่งอะโอเค preposition อะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เต็มๆ ก็คือมันเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งหรือไม่ก็เรื่องสถานที่เวลาทิศทางอะไรอย่างนี้เนาะก็คือเป็นการระบุ ซึ่งตัวอย่างคำก็มีเช่น in แปลว่าในใช่ปะ from แปลว่าจาก by แปลว่าแบบใกล้ หรือว่า under ที่แปลว่าใต้เนาะ อันนี้พี่แอบแถมคำหนึ่งที่รู้สึกว่ามีคนสับสนอยู่บ้าง ขอวาดรูปนิดนึง แต่มันอาจจะเป็นรูปที่ไม่ค่อยสวยเนาะ โอเค ก็คืออันนี้คือโต๊ะนะทุกคน อันนี้คือโต๊ะ โต๊ะตัวหนึ่ง สมมุติถ้าพี่วางกล่องไว้ข้างบนโต๊ะ คือกล่องอะมันหนักใช่ปะยังไงมันก็ต้องอยู่ติดกับโต๊ะ ถ้าเกิดว่าการอยู่ติดอยู่ข้างบนแล้วอยู่ติดกันแบบเนี้ย เราจะเรียกว่าแบบthe box is on the table แต่ถ้าเกิดมันเป็นการอยู่ข้างบน แต่ไม่มีส่วนใดอะติดอยู่กับตัวที่อยู่ข้างล่างเลยอะเช่นสมมติมีนกบินผ่านเว้ยนกแบบอนุบาลเนาะ ถ้ามีนกบินผ่านขึ้นมาปุ๊บ นกมันไม่ได้มีส่วนใดส่วนหนึ่งอยู่ติดกับโต๊ะใช่ปะเออ อย่างเงี้ยก็คือเป็น the bird is above the table ความแตกต่างของ on กับ above เป็นประมาณนี้เนาะ อันนึงมีส่วนที่ติดอยู่กับสิ่งที่อยู่ข้างล่าง อีกอันนึงคือไม่ติด โอเค อันนี้ให้แบบรู้ไว้เล่นๆเนาะ เป็นแบบเกร็ดความรู้เล็กๆ ซึ่งไอ้คำบุพบทเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันเป็นคำที่ใช้เชื่อมคำแล้วก็เชื่อแล้วก็กลุ่มคำเนาะ ถามว่าไอ้ตรงเนี้ยคืออะไร ก็เช่นอย่างเนี้ย อันเนี้ยคือกลุ่ม โทษนะคะแป๊บนึง อันเนี้ย the table อ่ะ มันยังไม่เป็นประโยคใช่ปะมันยังไม่มีความหมายอะไรในตัวมันแค่แบบว่าเป็นโต๊ะ แต่โต๊ะทำไมอะไรยังไง อันเนี้ยมันคือกลุ่มคำ เอ้ย อ่ะถูกละ มันคือ ขอโทษค่ะ อันเนี้ยมันคือคำ ส่วนแบบ the box is อย่างเงี้ย มันคือแบบกลุ่มคำที่แบบกำลังจะมีความหมายแล้ว แต่มันยังแบบไม่ครบองค์ประกอบอะไรอย่างนี้ ซึ่งไอที่บอกว่ามันเป็นตัวเชื่อมกลุ่มคำกับคำอ่ะ ก็เพราะว่าเนี่ยหน้าที่มันเป็นอย่างเงี้ย มันทำให้ไอตัวที่ยังมีความหมายไม่สมบูรณ์ทั้งคู่อ่ะ มารวบกันแล้วมีความหมายสมบูรณ์ อันนี้ก็แบบไม่ได้สำคัญอะไรแค่รู้ไว้ว่า เออ มันเป็นอย่างนี้ได้นะ มันทำให้แบบเขาเชื่อมกันได้ระหว่างสองประโยค แต่ว่าแบบเวลาเรียนต่อไปเรื่อยๆ พี่รู้สึกว่าการรู้ว่าแบบมันเชื่อมหรืออะไรเงี้ย ก็แบบไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ก็คือหลักๆก็คือ preposition เนี่ยมันจะใช้เชื่อมเพื่อบอกพวกสถานที่เวลาแล้วก็ทิศทางเนาะ